ไฮโดรเจนอย่างเดียวนี่ ขนาดมีโรงเรียนที่เฮ็ดองุ่นบ่สำเร็จเพราะหยังเพราะว่ามันถอดใจ
ถอดก่อน
ตายแต่แรก
ถอดใจก่อน
ตายนี่มันต้องตายต้องผ่านกันตายแล้วเนาะ
มันต้องทานทุกอย่าง ถ้ามันแตกขึ้นไหมมันก็เศร้า
อ๋อยาเอาไว้อยู่ครับ
บ่อยู่ถ้ามันได้กินแล้วรักษาบ่ได้ก็คือยิกเข่ายิกเข่า
ติดตามอยู่คนนะครับที่ผมออกมา
งวดเมื่อกี้มันดก มารอบนี้ก็เลยบ่ใครดกแต่ว่าก็มีไงอยู่
แตกเป็นรัง
อ๋อถ้า
รอบเมื่อกี้นี่บ่ดกมารอบนี้ส่งออกดกเนี่ย
จ้า
ช่อใหญ่ได้นี่
โอ้แต่ออกมาก็คือเป็นหน่วยออกมาเลยมันก็
แม่นมันจะออกมาแบบนี้เลย
เดี๋ยวต้องมาชิมกาลอตตาเลย
นี่ดกนี่ให้คนนี้ได้กินเลย
ชอบไงชอบกินตอนส้มก็กินเปิ้นไว้วัน
บอกว่าผมนี่กันล้าน
อยู่ได้
ว่าจะ
มี
เป็นปี
บ่เป็นปวก
หลังคาเนาะ
อืม
หลายปี
อาจจะว่าโดนปวก
เห็นไปอัน พอซ้ำ ชอบมันเห็นบ่
ไม่ได้เห็นอยู่ครับ
นี่ช่อเดียว ถึงจะเลี้ยงมากออกช่อเดียว ว่าล่อเบิ่งมันอยู่นี่มันออกบ่ นี่
อืม
ตรงสีช่อใหญ่พร้อมด้วย ช่อเดียวตลอด
อืม มากครับ ผมที่ผมเสียบไว้มันแตกดีดีมันแตกไว้ มาทำนะแต่บ่รู้ว่ามันสิ รอได้กินลูกหรือเปล่า
แต่กิ่งดีหลายกับบ่
หรือมันจะมีแต่กิ่ง
นั่น มันสิมีแต่กิ่ง มันแตกแบบนี้ไหม แบบว่าเป็นยอดออกมาแล้วมันไปแตกอีกเช่นนึงอะนะ
แม่นครับแตกแขนงออก ทีโพด
บัดทีนี้เขาต้องไปย่างไล่เด็ดออก
ไล่เด็ด ออกดี แต่บ่รู้ว่าลูกจะออกดีจริงไง
กรกฎาได้กิน
ซุ่มนี่ก็ได้ฉีดดอแม็กเบิดบ่ครับเนี่ย
ฉีด ถ้าบ่ฉีดมันจะออกบ่เสมอ
อืม
นี่ขนาดฉีดดอแม็กยังบ่
ฉีดไปเลยบ่ครับสิพ่นไปเลย
ผลเลย ขนาดฉีดดอแม็กยัง บ่ค่อยเสมอมันได้
ซุ่มแบบว่าสมมติ มีดแรงนะครับนี่ตาที่มันติดอยู่กิ่งหลักมันยังดี มันมาแตกมากบ่ครับซุ่มที่มันมีเนี่ยตา
มีดเลย
แบบมีดแรกเลยอ่ะ
มีดแรกเลย แตกคือกันแต่ว่าต้องลีออกไหม
อ๋อเนี่ยแค่กี่บ่ครับเนี่ย
ออกแม่นออกเนี่ยออกคือกันนี่
มันบ่มีดอกออกมานำบ่ครับ
มีก็ต้องเอาออกมีกับบ่เลี้ยงเพราะว่าเอามาเอามือ
อ๋อ มาเอาตรงนี้
แม่น
ต้องเอาออกหมด
เพราะว่าคันบางเที่ยวองุ่นคันเฮาปล่อยให้ติดเกินไปมันก็บ่ดี ต้องเอาออก
อืม
อย่าไปเสียดายมัน
อืม
ถ้าเสียดายมันจะเสียหายที่หลังมันเอาบ่เอายาก
อืม เฮ็ดไปเรื่อยก็ศึกษาไปเรื่อยนะครับ
เดี๋ยวก็รู้เอง
รู้
แต่ว่าอย่าถอดใจซะก่อนเถอะนะ ไปเบิ่งตัวไม้บัด คนที่เฮ็ดองุ่นบ่สำเร็จเพราะหยังเพราะว่ามันถอดใจ
ถอดก่อน
โอ้ตายตะแรก
ถอดใจก่อน
ตายอยู่มันต้องตายต้องผ่านกันตายแล้วเนาะ
มันต้องผ่านทุกอย่าง นี่พวกดำ อันนี้บิ๊กเคอร์เลส อันนี้นี่ออทำคิด นี่ออทำคิด เสียบต่อของพวกดำเขาติดตาพวกดำมาให้ตัวนี้พวกดำมันบ่ติดก็เลยเอาออทัมมาเสียบ
อืม
นี่ก็ออทัมเสียบ
อ๋อปลูกต้นคูณครับ
คู่ไปเลย อันนี้องุ่นญี่ปุ่น อันนี้อะไรลิซ่ามัดสาวญี่ปุ่น เขา ใหายมาก นี่ก็บิ๊ก
เสมอกันดีนะ
นี่ก็บิ๊กนี่ก็ออตัม
เสมอกันดี
ยูหันบ่เสมอบ่
ใบแข็ง
อืม
บ่
ไม่
เนี่ยมันขึ้นจนมันได้เบรกแรกแล้วมัน
โอ้
เบรกแรก
คัน คันปลูกแค่แรกแล้วเสมอกันดีจริงๆนี่โว้ยคือเป็นยังไง
แต่เบิ้งช่วงพฤษภามาอีกรอบนึงเด้อมันจะเต็มแล้วนี่
เต็มเลยป่ะครับ
มืดเลยแหละ
อืม แต่มันไอสัตว์หรอมันแบบสัตว์ที่ดีนะองุ่นนะเป็นอย่างที่แบบ
ครับ
แปลกนะ
นี่มาเบิ้งองุ่นที่บ่มีโรงเรียนมันจะเป็นยังไง
นี่ล่ะนี่ล่ะต้องศึกษานี่ว่าเฮาไปโรงเรียน
อืม เออต้องศึกษา
นี่แหละเขาเรียกว่า
โลกที่มากับ
เขาเรียกว่าแอนแทรคโนด
เออ
จุดๆนี่ป่ะครับ
นี่
อืม
แอนแทรคโนด
โอ้ยส่งดีแต่ไทยจังบ่มีอยู่สวน
นี่แหละอันตรายที่สุดตัวนี้แหละ
เกิดจากอะไรคะเนี่ย
หยิบ
คือมันบ่มีโรงเรียน
นิ้วมือแม่มด
ช่วงที่ฝนโดนฝนมางันสองมือเห็นมัน
ครับ
สวิตช์ไฟ
สองรอบมัน ฝนสองรอบมัน
อืม
สวิตช์ซับไฟที่มันหน่วยยาวๆแล้ว
ครับ
ก้นมันบุ๋มเข้าไป
อืม
มาที่นี่ตัวนี้มันขึ้นก่อนถามว่าซุ่มนี่ขึ้นที่หลังจากนั้นมีท่านกัน บ่ยาก ปัดนี่เลย
อ๋อ
โอ้เบรกตัวนี้
อืม
เบรกตัวนี้ไว้แล้วเอายอดไปเสียบขยายพันธุ์ต่อ
อืม
จ้ะ
วันนี้
พอตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บตัวนี้ก็แตกออก
ใหญ่ท่านเสยเลย
แตกพอดี
ทันกันพอดี วิธีเฮ็ดให้มันทันกันก็บ่ยาก
อ๋อ อืม ได้ยอดมันไปเสียบต่ออีก
เนี่ยได้ยอดอีกได้อีกหลายต้นเลยนี่
ครับ อืม พันธุ์เดียวกันเบิดบ่ครับนี่ครับนี่
อันนี้บิ๊กเพอร์เลสทั้งหมดเลย
อืม
ตัวนี้เป็นเฟรมตัวนี้เฟรมนี่กับแอนแทรคโนดกิน
ไม่ได้ตัดทิ้งอย่างนี้เหรอคะมันจะเกิดไหม
ตอนนี้นี่เสียบบ่ได้บ่ครับนี่
นะ
ตอนนี้เสียบได้บ่ครับนี่
ได้แต่รอให้มันขึ้นแล้วกัน
อ๋อมันมีแตกขึ้นมากก่อนค่อยเสียบจากยอด
อ๋อ
แม่น
นี่บ่ครับ
คันเฮาเสียบนี่เลยก็ได้แต่ว่ามันนานมันนานติด
อืมติดยากกว่ากัน
แต่ถ้ามันแตกถ้ามันแตกตาขึ้นมาเฮาเสียบยอดอ่อนมันสิง่ายกว่า
อ๋อ กันเสียบนี่ได้ก็ได้แต่มันกลัวมันสิแตกแล้วสิติดขึ้น
ขอ
เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิติด
ขอสอง
ตื่นเช้ามาก็คือหิ้วตะกร้ากับ
หรือบ่ติด
เออ
กรรไกรเล็กๆกับ
แต่ว่าเอาแบบชัวร์ๆคือให้มันขึ้นมา
เออ
กล้องมือถือ
ปุ๊บเฮาเลี้ยงซะก่อนเลี้ยงขึ้นมาเฮาจังมาตัดเสียบนี่
อันนั้นอันนี้ก็ว่าไป
อืม
ง่ายกว่า
เออมันแบบมัน
มันอาจจะเสียเวลานิดหน่อยก็บ่เป็นหยัง
กิ่งไอ้ที่ซ้ำกัน ก็ซ้ำกันแล้วเนาะกับล่อให้มันแตก กับให้มันแตกแล้วมัน
เนี่ยวิธีรักษา วิธีรักษาอันแทรกโหนดบ่ยากเห็นบ่ มันกินยอดปูดบ่เลยได้นี่
ครับ
ขึ้นมาห่อนี่กินยอดขึ้นมาแล้วตัดเลย
อืม
ตัดให้มันแตกขึ้นไหมมันก็เศร้า
อ๋อยาเอาไว้อยู่ครับ
บ่อยู่ถ้ามันได้กินแล้วรักษาบ่ได้ก็คือยิกเขายิกเขา
อืม ตัดทิ้งไปเลย
แม่นมันบ่กินเฉพาะใบมันกินฮอดกิ่งกินฮอดเนื้อเข้าไปใน
อ๋อ
บัดนี้เนี่ยมันก็สิเป็นแบบเป็นหูต้องกองแยงแบง
อืม
แล้วมันก็ต้นมันสิบ่แข็งแรง เราต้องตัดให้มันแตกขึ้นมาเลย
อย่างไรระบาดต้องก็เปลี่ยนไป ทั่วทุกต้น
นี่ละที่เขาเจอปัญหาแบบนี้เขาแก้บ่ได้แล้วเขาถอดใจ
อืม
บางคนนี่ปลูกองุ่นมีดแรงนี่ดกดกพอขายผลผลิตมาแล้วพอเจอรอบสองนี่หยุดชะงักเลยไปบ่เป็น
บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด
บ่รู้สิเฮ็ดจังไดมันก็เลยถอดใจไง
อืม
เพราะว่าองุ่นมันกินทุนเฮาหลาย
ครับ ขายถูกไว้นะ คิดไปนำลูกเพิ่น
เอาลูกไปที่เพื่อนดีกว่า
เอาไปปล่อยสวน
เออโชคดียังบ่มี มีแต่อัน ล่าสมุนกับ ล่าน้ำค้างช่วงใหม่ๆก็ฉีดยา
เห็นบ่แมงจะนุ่นกินบ่เห็นแมงจะนุ่นบ่ เห็นห้อยแมงจะนุ่นจอบ่
บ่เห็นเลยครับยังไงนี่ ของผมก็เต็มเลย
ยามคืนเฮาก็ย่างซองซะ ย่างซองเห็นก็บีมันนี่เห็นบ่ห้อยกินแล้วนี่มันจับนี่ก็กินบีมันบ่ได้กินหลายดอก
อืม อืม
พอมันเริ่มหลายเขาหลายเขาเฮาก็เอายามาคุ้มเพื่อบัด
ครับ
บีบ่ไหวก็คุ้มไปก่อน
อืม
นี่หัวจะคุ้มไปเมื่อเช้านี่เด้
ผมนี่พุ่นเลย พุ่นเบิดแล้วของผม โอ้แต่ปอกดำมันงามนี่
นี่มันเบรกนึงนี่เบรกสองแล้วเห็นบ่นี่สองที่ได้เบรกเลย มันเบรกแรกมันอยู่นี่ เบรกแรกอยู่นี่
ครับ
ไอ้นี่เดี๋ยวฮอดนี่ก็เบรกอีกเบรกอีก
เบรกเอาเคนแล้วก็เบรกอีกบ่ครับ
ได้สามเบรกสามเบรกพอ
เบรกไปเรื่อยๆเนาะ
เบรกไปเรื่อยๆมันซุ่มนี่มันก็จะได้แล่น
อืม คันบ่เบรกนี่มันยาว
นี่ก็ใกล้จะได้เบรกแล้วนี่
คันยาวก็ยาวจัง
นี่อีกน้อยมัดได้นี่ก็เบรกเลยเบรกนี่ปั๊บ
มันแตกบ่ครับเนี่ย
แต่มันก็จะออกนี่ตัวนี้มันสิมานี่ตัวนี้มันก็สิไปทางนี้
อืม อืม
จังซี่นะ แต่ถ้าบ่เบรกมันก็ไปเรื่อยของมัน
ซุ่มยาวก็ยาวซุ่มบ่ยาว
มันบ่หยุดเด้ แล้วบัดทีนี้ซุ่มนี่มันสิออกมันก็ออกบ่ได้ออกมามันก็บ่ยังสินะ
อืม อืมเข้าปีแล้ว
ยิ่งกินเยอะยิ่งทำเยอะ
แป๊บเดียวเองนะตอนนั้นยัง
องุ่นแถวนี้มันกินปุ๋ยบ่เก่งเพราะหยัง จังว่าตัวนั้นมันแซงได้เห็นบ่น่ะ
ครับ
พื้นก็เป็นแบบว่าแข็งๆเป็นดินเหนียวสิ
ดินล้วนเฮานี่แหละดินล้วนฝนกวดจังไดบุ
แต่ว่าดินเรามันก็เหมือนกับตรง
อยู่ตรงนั้นโอ้มันง่ายดีดีกว่าปอก
ตัวนี้ก็ปลูกได้นี่กันครับถ้ามันง่ายแล้วก็ปลูกได้ครับถ้ามันบ่ทันคุ้มนะถ้ามันคุ้มแล้วห้ามปลูกเด้อ
อืม
ถ้ามันคุ้มกันแล้วนี่ห้ามปลูกเลย ปลูกได้ก็บ่ใหญ่
คุมกันเนาะ
งำ
บ่ถึกแสงสิ
เพราะว่าองุ่นต้องการแสงถ้าจังซี่ปลูกได้เพราะว่ามันบ่ทันได้คุ้ม
ท่านกันบ่ดีครับ น่าจะลง
นี่เห็นบ่ตัวนี้เนี่ยมันขึ้นมันจะสิทันกันแล้วนี่ ไล่ขึ้นไล่ขึ้นบ่ยืดเอายืดเอานำกัน ใกล้สิทันแล้วนี่ เดี๋ยวถ้าต้นมันสมบูรณ์เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ออกดอกก่อน
ครับ
มันออกดอกก็จะไปตัดทิ้งเอาไว้หั่นละมันเลี้ยงทั้งกิ่งเลี้ยงทั้งลูก เดี๋ยวเขาก็ได้ชิมละ เอาเดี๋ยวไปตัดทิ้ง
แล้วต้นนี้คือกิ่ง
ถ้ามัน
เลี้ยงไว้เลยเนาะ
หลาย
เลี้ยงไว้
โอ้ผมเด็ดออกตำบักหลาย
ถ้าเขาเด็ดออกเขาก็บ่ได้ชิมรสชาติ
เลยบ่รู้เทียว่ามันเป็นพันธุ์อิหยัง
บ่รู้ว่ามันแซ่บบ่แซ่บ
เด็ดทิมหลายหลาย
กลายเป็นเลี่ยงต้นว่าแซ่บไปอีกตั้งบนด้วย มาชิมก่อน
เนี่ยต้นเนี่ยเดี๋ยวมัน ใหญ่มากออกลูกจักบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยัง
เบิ่งส่งได้ตัวอย่างมาจากอธิปัตย์บ่
อันไหนครับ อันแถวเดี๋ยวครับ
แถวองุ่น
แถวเมืองของเมืองนอกแล้วครับ
บ่ อธิปัตย์มันก็เอามาจากอิสราเอล
เรียกแถวโตบ้านผมกาว่ารถไทยน้อยยี่สม21แรกผมเลยเอาเข้าไปปราบยามันเลยนะ แค่ลองคิดมา
ดินก็ดีอยู่
ก็ดีนะครับดินไส้แบบ
แรกมันเหม็นอยู่
เอ้า อีหยังนี่
แตก
อีหยังนี่ครับอยู่ในลูกมันนี่
เม็ดมัน
ดู
นั่นแหละของลักษณะของการแตกกินน้ำหลาย
อืม
อ๋อเม็ดทะลุออกจากลูกมาเลย
เป็นสตรอเบอรี่เลย
เม็ดกระดอนออกหมดแล้ว พวกดำยังแตกดี พวกดำ
หมายถึงว่าน้ำก็ต้องควบคุมนำบ่ครับนี่
คุ้มถึงน้ำ
หลายเกินไปก็บ่ได้
เป็นหน่วยสิถ้าถือฝนมันเป็นอย่างมาจ้ะ
หลายเกินไป แบบนี้บ่
แมน
ถ้าคือฝนช่วงนี้สิบ่ทันเป็นหยัง
ถ้าสมมติเขาบ่มีโรงเรือน
มันสิเป็นอีตอนช่วงที่องุ่นมันเริ่มสุก มันสิแตก
แตกวะครับ
แม่นไว้มะละกานี่แตกตั้งแต่ผีเลยเด้
อืม
แตกตั้งแต่ขวัญลงมาพาลงมาเลย
มันกรอบ
แต่ถ้าเป็นบล็อกดำนี่คือแตกอ้าเลยอ้ากลางหน่วยเลย
บานเนาะ
แต่ถ้าเป็นบิวตี้มันจะแตกขวัญแตกอ้อมขวัญเนี่ย เป็นขวัญที่มันแตกอ้อมเฮามองบ่เห็นดอก บัดที่นี้อีก4-5มื้อมันจะเริ่มเหี่ยวเริ่มเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเฮาจึงสิฮู้ว่ามันแตกเด้
ดูอันนี้ดิ
นั่นว่ามันแตก
เม็ดโผล่
นี่แสดงว่ากินน้ำหลาย
โอ้ เป็นลูกแก้วบ่ครับนี่
เป็นลูกแก้ว
บ่มีข้างในบ่มีเม็ดบ่ครับ
บ่มีเม็ด ตัวนี้แหละกินดีกินดีกว่าหมู่
กินแซ่บ
ง่ายนะ
เออบ่มี
ที่แรกๆนี่บอกไงนี่ไอ้ลูกแก้วจริงๆมันแซ่บว่ะมีแต่คนหันหน้าหนี <laughs> เขาว่ามันบ่งาม
เออ
พอได้ชิมทันแล้วโอ้ย มางวดหลังตามหาแต่อันนั่นแม่ลูกน้อยๆ
ว่าขนาดว่าแบบว่าแถวนั้นว่าลูกบ่ค่อย หลายเนาะ เบิดนั้นก็ หลายบ่แม่น200 300โลอยู่บ่ครับนะ
ไหน
นั่นแถวแรกอะนะครับ
บ่แน่ใจคือกันอาจจะถึง300แต่ที่ประมาณไว้ตอนนี้
มันลูกผักหวานอยู่นาประมาณ
ประมาณไว้แค่700โล
ทั้งเบิดรอบนี้บ่ครับ
ทั้งหมดนี่
แต่ปอกดำผมยังบ่เคยกินอยู่
ประมาณ กะไว้ นี่แหละ
โอ้
นี่ถ้ามันได้กินแล้วกูดเบิดเลยบ่ต้อง
คือบักพริกนี่เนาะครับนี่บักพริกก็เป็นจั่งซี้ล่ะนี่
ก็นี่แหละเพียไฟ ก็นี่ เห็นบ่นี่ช่วงจังซี่ ช่วงจังซี่มันนี่ดอกเริ่มบานแล้วเห็นบ่
ครับ
นี่คุ้มเลยช่วงนี้คุ้มเลย
มันสิเข้าไปช่วงนี้บ่ครับ
นี่มันได้เข้าช่วงนี้แหละแต่ดอกตุ้มๆสิมันบ่เข้ามันเข้าบ่ได้นี่ถ้าดอกเริ่มบานนี่คุ้มรอบแรกเลย
อืม อืม
มาที่นี่พอบาน 100% ปุ๊บต้องคุ้มอีกรอบนึงมาที่นี่
อืม
พอมันบาน 100% แล้วคุ้มอีก
อ๋อ อ๋อนี่เนาะ
จบเลย
คันมันได้เข้ามันก็มาเข้าแต่แปลงนี้เลยครับ
เนี่ยเห็นบ่ ถ้ามันได้เข้าจุดนึงมันสิลามทั่วเลย
บ่ได้คุมมันแม่นบ่ อืม
แต่ว่าบางจุดมัน เราอาจจะมองบ่เห็นแต่ที่เห็นชัดๆก็คือแบบนี้
แต่เราเห็น ดอกส่ำนี้นี่เราคิดว่ามันพวงน้อยแต่จริงเป็นพวงใหญ่อยู่เดะ
น้อยบ่น้อยเด่น มันบ่ทันได้ยืดซื่อๆถ้าเราฉีดจิ๊บนี่มันสิออก
เราสิฉีดจิบช่วงใดครับ
ช่วงนี้แหละช่วงซ้ำเนี่ย
ส่ำนี้ฉีดได้เลย
ฉีดได้เลย ประมาณ20 ถึง 25 มื้อ
อืม ฉีดถูกใบถูกหยังนำไปเลยบ่ครับ
พ่นคือเขาพ่นปุ๋ยพ่นยาเนี่ยพ่นไปเลย
มันยืดเป็นนำกัน
ยืดไปเลย บ่ยาก
ซุมนี้เป็นต้นเก่าติครับนี่
ต้นเก่าว่าสิรื้อออก ว่าสิรื้อออกแล้วแต่ว่าก็เลยลองพ่นเบิ่งว่ามันสิออกบ่มันก็บ่ออกอีหลี
ปีแล้วนี่ค่ะ
ตัวนี้7 ปีเข้าปีที่ 7ก็พร้อม
โอ้